Taiwan2023 EP 1 นะคะ คราวนี้เราจะเดินทางไปซันมูนเลคกันค่ะ ตอนนี้นะคะก็เวลา 7:40 นะคะ เรากำลังจะถึงสนามบินแล้ว ไฟล์เราประมาณ 11 โมงค่ะ แต่ว่าเมื่อถึงสนามบินแล้วเรากลับพบว่า flight delay นะคะไป 40 นาที แต่ว่าก็เข้า gate มาเรียบร้อยนะคะ รอขึ้นเครื่องแล้วค่ะ เครื่องลำใหญ่กว่าตอนแรกที่จองนะคะ เนื่องจากมีการเปลี่ยนเครื่องภายหลังค่ะ ถ้าใครขึ้นเครื่องนี้น่าจะชอบนะคะ สาย Marvel มีหนังเยอะมากเลยของ Marvel ค่ะ เลือกชมได้เยอะแยะเลย มีทั้งการ์ตูนสารคดีนะคะ วาไรตี้ เลือกตามใจชอบได้เลยค่ะ ตอนนี้เครื่องก็เริ่มออกแล้วนะคะ นั่งไปสักพักหนึ่งก็จะมีอาหารมาเสิร์ฟนั่นเองนะคะ โดยเราเลือกเป็นหมูไปนะคะ ก็จะเป็นเหมือนหมูผัดขิงนะคะ กับผลไม้แล้วก็ขนมหวาน วิวด้านนอกคือดีมากเลยนะคะ ถึงแม้จะมีแต่ก้อนเมฆนั่นเอง ใกล้ถึงไต้หวันแล้วนะคะ เท้าความก่อนว่าก่อนหน้านี้เราจองอีกไฟล์หนึ่งนะคะ แต่ว่าพอใกล้ถึงกำหนดการบินทางสายการบินมีการแจ้งว่ามีการเปลี่ยนลำนะคะ ที่นั่งคลาดเคลื่อนเล็กน้อยแต่ยังโชคดีค่ะที่ว่าเราสามารถแก้ไขได้ ตอนนี้ก็ 4 โมงกว่าๆนะคะ เวลาตามท้องถิ่นนะคะ ลุ้นอยู่ว่าฝนจะตกไหม แต่ก็เหมือนจะตกอยู่นะคะ เมื่อแลนด์ถึงแล้วนะคะ ก็รอรับกระเป๋าให้เรียบร้อยนะคะ ออกจากเกตแล้วก็คือตรงไปเลี้ยวซ้ายนะคะ ก็จะไปถึงทางรถไฟใต้ดินนะคะ Airport Link นั่นเอง เข้าเมืองไทเปเมนกันค่ะ เนื่องจากแผนเดิมตอนแรกเราว่าจะไปจิวเฟินนะคะ แต่ว่าเนื่องจาก flight delay เราเลยใช้แผน B ต่อ โดยการเที่ยวในไทเปแทน เนื่องจากเราจองโรงแรมกันไว้ที่ไทเปนะคะ
ได้ยัง
เครื่องออกบัตรมีภาษาไทยด้วยนะคะ ดีมากเลยค่ะ
กรุณารับตั๋วโดยสารและเงินทอน
พลาดไม่ได้เลยนะคะ คือวัดหลงซานนั่นเองนะคะ เนื่องจากรอบนี้เราจะไปเที่ยวกันนอกเมืองนะคะ เราก็เลยถือโอกาสวันแรกที่มาถึงเข้าวัดหลงซานกันก่อนเลยค่ะ เมื่อสักการะบูชาเทพเจ้าเสร็จแล้วที่พลาดไม่ได้คือเครื่องรางนั่นเองนะคะ ที่เราจะซื้อเป็นของฝากค่ะ เยอะไม่เยอะให้ภาพเล่าเรื่องนะคะ
เยอะมากค่ะ ไปรอรับได้เลย
ตอนนี้เราก็จะไป activate เครื่องรางกันนะคะ ถึงแม้ฝนจะตกเราก็ไม่ย่อท้อค่ะ
50
วน3รอบตามเข็มนาฬิกานะคะ เสร็จแล้วเราก็ไปต่อกันที่ซีเหมินติงนะคะ เพื่อไปกินบะหมี่อาจงนั่นเองค่ะ แล้วก็ไก่ทอดนะคะ แล้วก็กลับโรงแรมกันนะคะ วันนี้ก็เพียงเท่านี้เจอกัน EP ถัดไปค่ะ